ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา หน่วยงานราชการต่างๆ พยายามเป็นอย่างยิ่งในการปรับปรุงรูปแบบและวิธีการในการให้บริการแก่ประชาชน ผ่านรูปแบบบริการใหม่ๆ หนึ่งในนั้นคือ การให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่า e-service แต่ปัจจุบันกลับพบว่า ประชาชนยังได้รับความสะดวกไม่เต็มที่จากการบริการแบบ e-service วันนี้กระทรวงพาณิชย์จึงได้พลิกมิติใหม่โดยบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดของกระทรวงพาณิชย์ ลดข้อจำกัดความเป็นราชการ สร้างโอกาสใหม่ให้แก่ประชาชน ผ่านโครงการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงพาณิชย์ หรือที่เรียกว่า เอ็ม โอ ซี e-Service ด้วยแนวคิด One Web Portal One Password One Keyword All Department ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศและบริการสำหรับประชาชนและนักธุรกิจที่ต้องการจะติดต่อราชการกับกระทรวงพาณิชย์มาไว้ณจุดเดียว วันนี้ประชาชนต้องการข้อมูลใดที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่ตนสนใจ เพียงคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ท่านจะพบข้อมูลกว่า สิบสาม หมวดบริการ อันได้แก่ การจดทะเบียนนิติบุคคล การขออนุญาตประกอบการค้า การส่งออก การนำเข้า การเจรจาการค้าระหว่างประเทศ การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ข้อมูลราคา ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ด้านคลังสินค้า ข้อมูลสถิติ ข้อมูลกิจกรรม ข้อมูลอบรมสัมมนา ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งบริการดังกล่าวข้างต้น เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งท่ามกลางสินค้ากว่าอีก ห้าสิบ รายการ ภายใต้ สิบสอง หมวดสินค้ามารวมเข้าไว้ด้วยกัน เอ็ม โอ ซี e-Service ก้าวใหม่เว็บราชการไทย รู้ใจประชาชน และนี่คือมุมมองใหม่ของเรา หนึ่ง One Keyword to iService Information Service เพียงเลือกสินค้าที่ท่านสนใจก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกๆหน่วยงาน สอง One Password to e-Service ใช้ password เดียวเข้าถึงข้อมูลได้ทุกหน่วยงาน สาม One Web Portal อัปเดตข้อมูลที่สำคัญจากทุกหน่วยงานมารวมไว้ณเว็บเดียว สี่ All Department ลิงก์เดียวเชื่อมสู่ทุกหน่วยงาน นอกจากนี้ เอ็ม โอ ซี e-Service อันได้แก่ เอ็ม โอ ซี Live Application ศูนย์รวมบริการของกระทรวงพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของคนไทย บริการตรวจสอบราคาสินค้าเกษตร บริการร้องเรียนราคาสินค้าที่ไม่เป็นธรรม บริการถ่ายทอดสดออนไลน์ เอ็ม โอ ซี Search Application ศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์สำหรับประชาชน บริการค้นหาข้อมูลสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตร บริการค้นหาเครื่องหมายการค้า ศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลสถิติของกระทรวงพาณิชย์สำหรับประชาชน บริการข้อมูลสถิติมูลค่าการค้าของไทย เอ็ม โอ ซี Tracking Application ศูนย์กลางการติดตามสถานะการทำธุรกรรมออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ บริการติดตามสถานะการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมด้านการค้าระหว่างประเทศ และในอนาคตอันใกล้นี้ เอ็ม โอ ซี e-Service จะเพิ่มบริการบนสมาร์ทโฟน พร้อมเพิ่มช่องทางการบริการผ่านรูปแบบของ เอ็ม โอ ซี Live and Social Media เพื่อสื่อสารกับประชาชนแบบสองทางผ่านช่องทาง Facebook Twitter YouTube Live ที วี แชทออนไลน์ ซึ่งท่านสามารถเข้าถึงบริการอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของกระทรวงพาณิชย์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่านทางช่องทาง Google Play App Store Windows Phone ได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งหมดนี้คือผลแห่งความมุ่งมั่นตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมา เราตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับประชาชนคนไทย และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อรอยยิ้มที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกๆคน